อยากได้ของขวัญเหรอ เอาของขวัญ เอาของขวัญ เอาของขวัญไปเปิดกัน
กล่องใหญ่เท่านี้ได้ต่างหูอันเท่านี้
เอา
Fleurby Family
สวัสดีค่ะ เฟอร์บี้ วันนี้จะมาทำอะไรคะลูก มาร้านสวนหลังบ้าน ปิดเทอมไม่ได้มาหลายวันเลย ปกติเฟอร์บี้แวะทุกวันนะคะ ร้านนี้เฟอร์บี้และออมเล็ตเชอร์เบตตังๆ ทุกคน คือร้านประจำของเด็กๆนะคะ ได้อะไรคะวันนี้เอาอะไรคะ ไหน ได้กี่อย่างแล้ว สองอย่าง อ่ะ ไปเลือกอีกเร็ว เอาอะไรดีนะ เอาอะไรดีนะ เฟอร์บี้เอาอะไรดี อ้าว เลือกเลยลูก ของเล่นมาใหม่เพียบเลย <laughs> ไม่ได้มาหลายวัน ไหนอยากได้อะไรคะ เลือกนาน อะไรอ่ะ ฟันอีกแล้ว <laughs> เคยซื้อไปแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวลองซื้อไปเล่นใหม่เนาะ อะไร อันนี้อะไรคะ อันนี้คืออะไร คืออะไรอ่ะ คืออะไรคะ อ๋อ ยางมัดผมหนูมีเยอะแล้ว เอาอย่างอื่นสิคะลูก มีอย่างอื่นแถมด้วย อ๋อ อุ๊ย เอาสลามไหม นี่สลามมาใหม่เฟอร์บี้มาดูสิ ว้าว เอ้ย สวยจังเลย เอาไหม เอาไหมคะ
เดี๋ยวติดเสื้อป๊าป๊าว่า
เดี๋ยวติดเสื้อป๊าป๊าว่า โอเค ไม่เอา เอาอะไรก็รีบดึงลูก ให้อีกหนึ่งอย่าง ให้อีกหนึ่งอย่างค่ะ ให้อีกหนึ่งอย่าง <laughs> เอาละ เอาละ ว้าว อยากได้ของขวัญเหรอ เอาของขวัญ เอาของขวัญ เอาของขวัญไปเปิดกัน
กล่องใหญ่เท่านี้ได้ต่างหูอันเท่านี้
เหรอคะ เดี๋ยวไปเปิดของขวัญกันดีไหม ดึงดีๆลูกค่อยๆดึงนะคะ อุ้ย มามาจับให้ โอเค ไหนดูซิได้กี่อย่างแล้วกี่อย่าง
1 2 3 4 5 5
กี่บาทคะของหนูกี่บาทหนูลองคิดเองซิกี่บาท
อันนี้5 บาท อันนี้
กี่บาทคะพูดดังๆ
หนูไม่รู้แต่อันนี้5 บาทแต่อันนี้
พอหรือยัง พอให้ป้าให้ป้าคิดตังค์ให้ป้าคิดตังค์ให้คุณยายคิดตังค์ค่ะ อ่ะ คุณยายคิดเงิน
5 10 15 20 25
25 บาท เกินงบไป5 บาท อ่ะเดี๋ยวรับของเดี๋ยวมาม่าจ่ายตังค์ให้
ฝากติดตามช่อง Fleurby Family ด้วยนะคะ